สวัสดีค่ะ วันนี้มาคั่วงากันนะคะ งาจะคั่วให้กรอบ งาที่ได้มาเราไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็ใช้ ตะแกรงรอง ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาคั่ว คั่วไฟอ่อน กลางไปหาอ่อน เมื่องาเปียกก็จะเป็นก้อนแบบนี้ แต่ถ้าพอ งาแห้งได้ที่ ก็จะเบา เบาแล้วก็กระจายเต็มกระทะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า งาจะแห้ง แห้งแล้วก็ เบา เบาแล้วก็หอม มีกลิ่นหอม การที่เราเอางามาล้างน้ำก็จะทำให้สะอาด งาสะอาด แล้วก็งาก็จะกรอบเมื่อเรา นำมาคั่ว พองาแห้ง ถ้าคั่วงาแบบแห้ง ก็จะ แห้งเร็วแล้วมันจะไม่หอมแบบ มันจะไม่หอมเท่าไหร่ แต่ถ้าเรานำไปล้างน้ำเสร็จแล้ว ให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาคั่ว จะทำให้งาน่ะหอมแล้วก็กรอบ สะอาด ทำแบบนี้ค่ะ วันนี้คั่วถั่วคั่วงาแล้วก็คั่วข้าวเม่า ทำแต่ละรอบ ทำใหม่ตลอด เตรียมอุปกรณ์วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ทำอีกกระทะ 2 วัน 2 วัน ต่อหนึ่งกระทะ กระทะหนึ่งทำได้ 6 กิโล ทำได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คืองาขาว คั่วจนกว่างาจะเหลือง เหลืองแล้วก็แห้ง เดี๋ยวพองาแห้งแล้วมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจะประมาณนี้ คั่วไปเรื่อยๆก่อนค่ะตอนนี้